พุทธศาสตร์คือรากฐานการศึกษา มหาจุฬาลงกรณ์
กาสที่คณะพุทธศาสตร์ครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับ ภาควิชาบาลีและสันสกฤต ก่อตั้งขึ้นมา ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ และมีอายุ ครบในปีนี้ สามสิบ ปี นะครับ ในภาควิชานั้นมีหลักสูตร ก็คือเริ่มต้นใน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั้น มี หลักสูตรก็คือบาลีขีดสันสกฤตนะครับ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้มีหลักสูตรขึ้นมาใหม่ก็คือหลักสูตรภาษาบาลี และหลักสูตร สันสกฤตนะครับ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ก็มีหลักสูตรปรับปรุงหลักสูตรรวมกันก็คือบาลีสันสกฤตนะครับ ในการศึกษาภาษาบาลีนั้น เปรียบเสมือนเรามีกุญแจสอง สองดวงนะครับสองดอก ก็คือ หลักสูตร ภาษาบาลี เปรียบเสมือนกับการ ศึกษาด้าน เถรวาท แล้วก็สันสกฤตนั้นเปรียบเสมือนกับเราศึกษา ด้านวิชาสันสกฤตนะครับ ในในมหายานนะครับ ก็จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ในการ ศึกษาเล่าเรียน ในอนาคตต่อไปนะครับ ในโอกาสนี้ ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับจง ดลบันดาลให้คณะพุทธศาสตร์นั้นมีความเจริญรุ่งเรือง งอกงามไพบูลย์สืบไป
พุทธศาสตร์คือรากฐานการศึกษา มหาจุฬาลงกรณ์บวร